นี่คือ Boss SY-1 Synthesizer ที่จะเปลี่ยนเสียงกีตาร์ของคุณให้กลายเป็น Synthesizer เป็นเสียง pad ก็ได้ หรือจะเป็นพวก Synth Bass เสียงเครื่องสาย เป็น Arpeggiator วิ่งวิ่งแบบนี้ หรือเป็น Sound Effect สุดล้ำใช้ดีๆเนี่ยผมว่าเอาไปเล่นตบมุกได้เลยนะครับ วิธีใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เอากีตาร์เราเนี่ยต่อเข้าที่ตัว SY-1 นะครับ แล้วเสียงที่ได้ยินไปเมื่อกี้คือเสียงต่อตรงเข้า Audio Interface เลย SY-1 ตัวนี้เอาเสียงกีตาร์ของเราไปแปลงเป็น Synthesizer จริงๆครับ ไม่ได้ใช้ระบบ MIDI ส่งเข้าไป trigger พวกโมดูลแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีความรู้สึกหน่วงนะครับ เสียงติดนิ้วมากๆเลย ใครสนใจลองไปหามาเล่นกันดูได้ครับ